ไปดูเรื่องราวของการเลือกตั้งกันบ้าง การเลือกตั้งยังไม่เกิดนะครับ แต่ว่าการร้องเรียนเกี่ยวกับการเลือกตั้งคุณผู้ชม เกิดแล้วเรียบร้อยนะครับนะฮะขณะที่การเลือกตั้งยังไม่เริ่มนะฮะการร้องเรียนเริ่มไปก่อน โดยนักร้องชื่อดังขาประจำนะนั่นคือพี่ศรีสุวรรณจรรยานั่นเองนะครับ วันนี้คุณศรีสุวรรณจรรยาก็เดินหน้าไปร้องที่กกต.ครับคุณผู้ชม เริ่มดำเนินการไต่สวนแล้วก็สอบสวนเอาผิดพรรคภูมิใจไทยและพรรคสร้างอนาคตไทยนะครับ บอกว่าที่จัดทำแล้วก็ติดตั้งป้ายโฆษณาหาเสียงบริเวณริมถนนต่างๆทั่วประเทศไม่เป็นไปตามระเบียบของกกต.นะครับ นะหลังจากที่กกต.นะครับได้ออกระเบียบว่าด้วยวิธีการหาเสียงและลักษณะต้องห้ามในการหาเสียงเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรฉบับที่สาม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะครับรวมทั้งพรป.ว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ในส่วนของมาตราที่เกี่ยวข้องกับการหาเสียงเลือกตั้งสสบางส่วนได้กำหนดให้ว่า ให้ได้กำหนดให้นะครับว่าที่ผู้สมัครและพรรคการเมืองจะต้องปฏิบัติตามในช่วง หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนก่อนที่สภาผู้แทนราษฎรจะครบวาระในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับปรากฏว่ามีพรรคการเมืองหลายพรรคได้เริ่มจัดทำป้ายหาเสียงออกมาติดตั้งในบริเวณพื้นที่หาเสียงต่างๆบริเวณริมถนนสายต่างๆหลายจังหวัดทั่วประเทศโดยนำเสนอนโยบายพรรคนำเสนอรูปหัวหน้าพรรคหรือบุคคลสำคัญของพรรคหรือนำเสนอรูปผู้สมัครพร้อมชื่อพรรคเพื่อให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในเขตเลือกตั้งและบุคคลทั่วไปได้จดจำชื่อผู้สมัครชื่อหัวหน้าพรรคหรือแกนนำพรรคชื่อของพรรคและหรือนโยบายของพรรคในด้านต่างๆนั่นเองนะครับ แต่เนื่องจากว่าระเบียบของคณะกรรมการเลือกตั้งกกต.ว่าด้วยวิธีการหาเสียงและลักษณะต้องห้ามในการหาเสียงเลือกตั้งสสนะครับพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ระบุไว้ชัดเจนนะครับว่าการประกาศการโฆษณาหรือแผ่นป้ายการโฆษณาหาเสียงสามารถระบุชื่อรูปถ่ายหมายเลขประจำตัวของผู้สมัครชื่อพรรคการเมืองสัญลักษณ์พรรคการเมืองนโยบายพรรคการเมืองคติพจน์คำขวัญหรือข้อมูลประวัติเฉพาะที่เกี่ยวกับตัวผู้สมัครหรือพรรคการเมืองพร้อมระบุชื่อตัวชื่อสกุลชื่อที่อยู่ของผู้ว่าจ้างผู้ผลิตจำนวนวันเดือนปีที่ผลิตไว้อย่างชัดเจนที่ด้านหน้าของประกาศโฆษณาหรือแผ่นป้ายการโฆษณาด้วยแต่การจากการตรวจสอบนะครับป้ายหาป้ายหาเสียงของพรรคภูมิใจไทยที่เริ่มติดตั้งอยู่ริมถนนตรอกซอยพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศอาทิจังหวัดปทุมธานีจังหวัดพิษณุโลกจังหวัดสุโขทัยชลบุรีบุรีรัมย์นครราชสีมาและของพรรคสร้างอนาคตไทยบางพื้นที่นะครับกลับพบว่า แผ่นป้ายโฆษณาหาเสียงทุกแผ่นป้ายของสองพรรคดังกล่าวนะครับมีพิรุธจัดทำไม่เป็นไปตามระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยวิธีหาเสียงและลักษณะต้องห้ามในการหาเสียงเลือกตั้งสสนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับและระเบียบฉบับที่สามครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าอันเป็นสาระสำคัญของระเบียบดังกล่าวสมาคมองค์กรพิทักษ์รัฐธรรมนูญนะครับจึงนำความพร้อมพยานหลักฐานมาแจ้งเบาะแสให้กกต.ดำเนินการตรวจสอบและดำเนินการเอาผิดตามครรลองต่อไปนะครับอันนี้ก็คุณศรีสุวรรณก็ออกมานะเรียกร้องก่อนเลยนะครับโอ้โหมาแต่เนิ่นๆเลยนะครับ